ท่านผู้ว่าคะอ่าในส่วนของหนังกลางแปลงนะคะตรงนี้มีคนมองว่าอาจจะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะไหมในช่วงพายุหรือหน้าฝนนะคะ
ก็ไม่เป็นไรอย่างวันที่สิบเจ็ดแล้วจัดในหัวลำโพงนะ ก็ดูสถานการณ์ไปแต่ว่ามันก็ผมว่าก็ปรับตามสถานการณ์ถูกไหมถ้าเกิดตกก็หยุด ไม่ได้มีความปลอดภัยไม่ได้มีความอันตรายอะไรนะส่วนจัดในหัวลำโพงก็ก็แห้งอยู่แล้ว ผมว่าชีวิตสู้ต่อไปอ่ะใช่ไหมถ้าเกิดเราไปกังวลแต่เรื่องฝนกลัวอุปสรรคก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีก็ปรับแล้วทุกคนเข้าใจสถานการณ์ถูกไหมทุกคนก็เตรียมร่มเตรียมผ้ากันเสื้อกันฝนไปจิตวิญญาณของหนังกลางแปลงมันอาจจะไม่ใช่แค่ดูหนังก็ได้มันคือบริบทรอบๆเจอคนทักทายกันแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเรื่องค้าขายอะไรเงี้ยถ้าผมว่าก็ลองลุยต่อครับไม่เป็นไรก็แต่ก็ดูเรื่องความปลอดภัยนะ แต่ผมว่าไอ้ที่บอกว่ามีฟ้าผ่าอะไรไม่มีนะเออผมว่ามันก็เป็นเรื่องไม่จริงหรอก แล้วเออมันมันก็ก็ผมว่าก็ต้องเสพข่าวกันด้วยความระมัดระวังนิดนึงครับ